สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาถ่ายให้ ดูนะเป็นเก้าอี้เรียน ก็ถ้าว่าเลิกใช้ไปหมดอย่างก็เห็นยังมีใช้อยู่นะ แต่ว่าแบบ ส่วนมากแล้วก็จะมีโต๊ะยางใหม่ๆมา โต๊ะยางก็จะดีกว่า แข็งแรง ทนทาน พวกนี้ก็ตามสภาพครับ ใช้ไปนานๆไปก็จะ ยังว่าเป็นไม้อัดเนาะ ไม้อัด ก็จะ อัดไม้อัดหนาแหละ แข็งแรงไหมมันก็ตามสภาพมันก็จะเป็นแบบ ยังไงลอกออก ทีนี้มันแล้วก็ตรงนี้เขาออกแบบมามันก็จะเล็กนะ เขาก็อาจจะแบบโละ ทิ้ง เนี่ยเห็นไหมไม้อัดด้วยความเป็นไม้อัดโดนน้ำโดนอะไรไปมันก็จะ ตามสภาพลอกล่อน แต่ว่า โดยรวมแล้วสมบูรณ์ ตัวนี้ สี สนิมก็ยังกินไม่เยอะนิดหน่อย สีดำ แต่ทีนี้โต๊ะตัวเนี้ยผมจะ เอามาให้ลูก <laughs> ก็มีความคิดว่า เห็นลูกมันนั่งทำแบบ โต๊ะ มันจะ หลังค่อมหลังงอมันจะ ไม่ถนัด มานั่งแบบนี้ผมก็มีความคิดว่า ข้างล่างเนี้ย แบบเนี้ยจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมัน แต่ข้างบนเนี่ยจะ อาจจะเปลี่ยนเป็นเอาไม้อัดหรือว่าเป็นไม้เนื้อแข็งนะ ก็ทำเป็นทรงเดิมแหละ แต่ตรงนี้อาจจะใหญ่หน่อย แล้วตรงนี้อาจจะยาว มาถึงนี้ เพื่อให้มีความกว้างสำหรับเด็ก จะได้วางหนังสือได้กว้างถึงนี้เลยนะ อาจจะเพิ่มมาอีกฝั่งละ20 เซนหรือตรงนี้อาจจะ15 เซนอย่างนี้ ให้มันดูกว้างหน่อย เพราะว่าเด็กเนาะมันก็จะหนังสือจะ ระเกะระกะหนึ่ง แล้วข้างๆตรงนี้นะก็จะแบบ ทำเป็นกล่อง กลมๆ ยิงติดเข้านี่เลย กล่องวางสีวางดินสอ วางไม้บรรทัด ก็จะหยิบจับได้ง่าย หยิบขึ้นมาก็ เขียนได้เลยตรงนี้นะ อันนี้คือผมคิด ออกแบบไว้นะเดี๋ยว ทำเสร็จมาก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูทีถ้าทำออกมาดูดีผมก็อาจจะทำมาขายนะ แต่นี้เดี๋ยวจะลองทำให้ลูกดูก่อน เพราะว่า เกือบทุกโรงเรียนนะก็ สมัยผมเรียนอยู่ ก็ได้เรียนนะ มันจะ ถึงว่าเล็กไป เขียนหนังสือได้ วางสมุดก็เปิดไปก็ล้นมานี่แหละสมุด วางหนังสือก็เต็มนี่แหละ เดี๋ยว นั่นแหละครับ เสร็จแล้วจะมาอัปเดตให้ดูอีกที อาจจะคงสภาพเดิมไว้ข้างล่างนะ สภาพเดิมถึงเนี้ยไม้ ไว้หมด เว้นแต่ช่วงบน ช่วงบน เปลี่ยนแปลงแค่ช่วงบนนะ ผมกล้าพูดได้เลยว่า หลายๆคนเคยใช้มาแน่นอน <laughs> ตัวนี้ แต่ทุกวันนี้ก็จะเป็น โต๊ะยางหรือว่าบางเรียนก็ งบประมาณยังไม่เข้าก็อาจจะ เป็นโต๊ะไม้อยู่ แบบนี้อาจจะมีใช้อยู่นะ บางโรงเรียนอาจจะมีใช้อยู่ ไม่กล้าการันตีครับ <laughs> เพราะว่าจบมานานแล้ว ไม่เคยได้เข้าห้องเรียนสักที สวยงามนะดู เดี๋ยวทำออกมาดูดีก็อ๋อตรงนี้มีตำหนินิดนึง ขางอครับ ขางอนิดนึง ตรงรอยเชื่อม ไม่เป็นไร เพราะว่าเอามาทำให้ลูกใช้ แต่ถ้าทำออกมาดูดีช่วงบนนี้ก็จะ อาจจะไปเอามาอีกครับ และทำขาย สำหรับเด็ก ไว้เขียนหนังสือทำการบ้าน โอเคครับอันนี้ก็ กลับลาแค่นี้ครับ คอยติดตาม ตอนต่อไปครับ ก็ฝาก แชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ทาง YouTube ด้วยครับ นักมวยบ้านนอกครับ หรือใน Facebook แจ็คอภิชาติมวยไทยยิม เพจ Facebook DIY Vintage ครับ ครับ สวัสดีครับ